ครับก็เรา พาน้องๆนักฟุตบอลมาปรับสภาพร่างกายและจิตใจที่กิเลนวัลเล่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือ จะได้ไม่วอกแวก เพราะว่าถ้าเราอยู่ในในกรุงเทพเนี่ยอาจจะมีภารกิจหรือจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีหน้าที่แค่กินนอนซ้อมเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็เช้านี้เราก็พาน้องๆไป รีแลกซ์ปั่นจักรยานนะครับ ชมนกชมไม้บ้างแล้วก็ตอนเย็นก็ก็ลุยหนักนะครับ ก็ใช้เวลาอีกห้า ห้าวันนะครับ อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เน้นในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นด้วย แล้วก็จุดบอดนะที่เรา อุ่นเครื่องมาสองเกม ไม่ว่าจะเป็นกับ เชลซีเองในบางคนแล้วก็กับบาเรนมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง แล้วก็จุดแข็งที่เราต้องเสริมเพิ่มเข้าไปด้วยเพื่อให้เด็กเกิดความมั่นใจนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้เวลาตรงนี้นะครับอยู่กับ แท็กติกเกมล้วนๆนะครับ ให้ให้ไว้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราช่วงนี้เป็นฝนตกอยู่แล้วนะครับ ก็มี ฝนลงตลอดเวลาอยู่แล้ว ฉะนั้นอากาศตรงไต้หวันเองเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นชื้นนะครับ ก็จะมีมรสุมบ้างนะตกเช้าเย็นร้อนก็ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ก็แล้วแต่นะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำร่างกายของเราให้ให้แข็งแรงและพร้อมเสมอ ฉะนั้น ในการแข่งขันเนี่ยเราคิดว่าปัจจัย สิ่งแวดล้อมภายนอกเรื่องฝนฟ้าเนี่ยก็ก็ไว้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ranking เนี่ยพี่ก็เคยบอกตลอดเวลาว่าเราทำของเราให้ดีนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะครับ ส่วนเราเจอกับเขาที่ด้อยกว่า คิดว่า ranking ด้อยกว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างเช่นเกาหลีเหนือเนี่ย ranking ด้อยกว่าเรา แต่เขาได้ไปบอลโลกตลอดนะครับไอ้ ranking เป็นส่วนหนึ่งเพราะอะไร ranking ที่ขึ้นมาเพราะจากการอุ่นเครื่องบ่อย อุ่นเครื่องกับใครบ้างอ่ะอุ่นเครื่องกับทีมที่อ่อนกว่าหรือแข็งกว่า ฉะนั้น ranking เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราทำยังไงให้ผ่านเข้าสู่บอลโลกในรอบคัดเลือกรอบต่อไปรอบที่สองรอบที่สามเนี่ย ranking ขึ้นมาทันทีอยู่แล้วนะครับ